มาฮอดวัดแล้ว โอ้ พี่น้อง จ้า แฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้าเด้อ ตาทอง
สวัสดีครับ
เออ มาหาเห็ดขมเด้อจ้า ไหเท้า ปาดเข้าไปก็หมานคือเก่าเนาะพี่น้อง มา มา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่ ไป มาหาเห็ดขม ไปบุกในกันเด้อจ้า มากับดองเด้อ หุ่นดอง ไป เข้าไปหาแล้วก็ตาทองเลยออกมา เลยมาหาหมู่ก่อน
จ้ะ มาเจาะทิ้งจ้า
บายยายช่วย
จ้า มาเจาะทิ้งจ้า มาเจาะทิ้งจ้า
โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาทั้งม่วน มาทั้งเมื่อย ไป ลุยหมู่เฮา สวยเฮา โอ้ ดูด
<laughs>
เต้นไป ไป เขาไปเก็บเท้า อ๋อ พออีกแล้วเด้อจ้า พอแล้ว ไห เอาเก็บ
นี่กระเป๋า ข้ามิ่งมาสิ
ยัง ค่ะ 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 นี่ เก็บ
เก็บวะ
ยายก็เก็บ เออ เห็นบ่ยาย ยายเก็บเด้อพี่น้อง มา มา นี่ มา มา เห็นบ่พี่น้อง นี่ งามงาม งามพี่น้องงาม นี่ พี่น้องมาลุย
ดอกมันคอกระดงด้วยพี่น้อง
เออ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บ
ป๊าด
ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่
นี่ ดอกจุ่มหน่อย ฝนเซาตกกะสิ อันนี้แน่ละ
นี่ ไป พี่น้อง มา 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 เมื่อยในกัน มาดุด <laughs> ไป ไปพี่น้อง ไป ไปตาทอง เห็นแต่ตาทอง ยายตาทองเห็นอยู่ ไป เอาเก็บ บ่เห็น ยายบ่เห็นเลย มีแต่ตาทองหมาน
เด้อพี่น้องเด้อ
เก็บ
เออ พี่น้อง
เห็นงามๆ เนาะเฒ่าเนาะ
จุ่มสวยๆ กำลังงามๆ เลยบัดนี้
มา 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 พี่น้องมา นี่ นี่ จังได๋พอง หาไป หาไปเรื่อยๆ ไป พี่น้องมาลุ้น มาลุ้น พ้ออีกแล้ว เห็นบ่นี่ งามๆ นี่ ยายบ่เห็น <laughs> โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง จะท้องไปหาไก่ ยายก็หาแต่พ่อยาย ป๊าด เบิ่ง พี่น้อง นี่ ล้มไปลองงองเลย งามๆ เลย บรรยากาศ มันอยู่ในเลย ดอกงามๆ เลย ป๊าด นี่ น่าเหลือใจดอกใหญ่ๆ เออ หมานๆ เลยมื้อนี้ เต็มคาราเบล นี่ เต็มคาราเบลเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง มาอีกแล้ว นี่ งามๆ งามๆ เลย ใหญ่ๆ เลย ป๊าด มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ ดอกอ้วนๆ คือยายคัก อุ้ย เออ ให้เบิ่งแต่ท้องเขาพุ่น เออ พุ่น หมานหมาน มีแต่อันใหญ่ๆ เลย นะ เอา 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 มาพี่น้องมา
ข้าน้ำมันข้าก้อ มันเอาออกบ่ได้
อันนี้มันอยู่ในก้อเนาะ ก้อหนาม หายอยู่เฒ่า หายอยู่ หาย
นั่นไง นั่นไง
โทษเด้อพี่น้อง หาย นี่พี่น้อง มาแล้ว หายแต่ท้องเบิ่ง เออ
ข้าหนามมันจับบ่ได้
เออนะ ป๊าด พี่น้องนี่ เอาเบิ่งไกลๆ เบิ่ง เอา หลอด หลอด เอา เอา นี่ เบิ่งไกล
ๆ ถ่ายหลอดขาเด้อ
เออ
เอาออกบ่ได้
ไป เอาไป เอา นี่เด้อ เด้อ มาแล้ว เออ มาแล้วพี่น้อง นี่ เอา พูนเด้ เอา เออ มีแต่ดอก เต็มคาราเบลเลยมื้อนี้
แนมง่ายขนาดเลยพี่น้อง
เอา พี่ยายจะมาเอาเจ้าผีเด้อ ยายเห็นทางผีแล้ว อยู่ในกอไม้ ฮือ หัว <laughs> ยายเก็บมือเดียวแล้วหัวขาด โอ้ นี่ อันหนึ่ง เอาอีกคนเด้อเฒ่า มา เออ ปาด หมาน หมานแล้ว เก็บ นี่ นี่ พี่น้อง หมาน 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 นี่ เออ มากับตาทองสองคน ป๊าด ทำผุนล่ะ ไป ไป แป้นนี่อยู่ทางพี้ ไปพี่น้อง ไห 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 ตาทอง ตาทองมาแล้ว ตาทองเอิ้นยาย เห็นบ่พี่น้อง เออ มื้อนี้ เจียวเจียวมา มา ป้อนมือมา โอ้ย นี่ เออ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ ฮะ ยัง <laughs> เก็บมือเดียวเว้ย เออ เปิด นี่ เบิ่งงามๆ เด้อจ้าเด้อ เออ ให้เขาให้ เอ้า
นี่ นี่
ไป ไป นี่ โอ้ย ยายพ่อกับตาทอง ป๊าด งามๆ เลยมื้อนี้ โอ้ย นี่ เก็บกล้องไว้ก่อน มาเช็คกระตา นี่ เห็นบ่พี่น้อง บังบัง นี่ นี่ดอกหนึ่ง ป๊าด เรา อุ้ย เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด เฒ่า เฒ่า มาเก็บก่อน ป๊าด ง่ายง่ายง่าย สารคนยังเสียวอยู่ เห็นบ่ เบิ่งสิถ่ายเอาก่อน เห็นบ่พี่น้อง เออ เอ้ย เหลือออก เสียงมาเปิด
ไปเด้อ สิได้จบคลิป
เออ หลาย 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 เออ
พี่น้องเด้อ
นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง มาเฒ่า นี่ เอ้า นี่ เสียงเจ้าของรถมาแล้วเฒ่า ปาด เฒ่ายิ้มยิ้ม หมานหมาน เอาเผาผ่อนเฒ่า ดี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  เจอเจอ เอา ม่วนม่วนนี่ นี่
เด้อพี่น้อง ย่านบ่ได้ คนมาหลาย
เออ ไปไปไป กะต่า หมานหมานหมาน เอ้ย พี่น้อง ไปแล้ว เออ เต็มคาราเบลเลยแหม กำลัง <laughs> แจ๋วแจ๋วเลยมื้อนี้ โอ้ย ม่วนม่วน มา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  เออ หมู่เพิ่นหนีไปติ ติ ถ้าพู้นก็หลายนะ โอ้ย พู้นเก็บบ่ได้หนีพู้นนะ เออ ดอกหนึ่งเด้อ เปิด พี่น้องเอ้ย งามๆ เห็นบ่พี่น้องนี่ เอ้ย นี่ งามๆ <laughs> วันของยายเด้อมื้อนี้ เออ หมานหมานหมาน แต่ตาทองเลย เอาม่วนๆ มาเลยพี่น้องมาเด้อ <laughs> ไปหม่องใหม่ต่อ <laughs> โอ้ย มาม่วนเว้ยมื้อนี้ <laughs> ไปไป <laughs> ไอ้เสียงทองเอ้ย ว่าซั่นแหม
อ้ายเสียงทอง
เพิ่นได้มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ขาน้องแม่
โอ้ย ม่วนม่วนมื้อนี้ สู้สู้ ยายสวยเฮา ไป มีแต่คนพิการมาในกันเด้อจ้าเด้อ นี่ ย่างมาแล้ว <laughs> จะได้ก็สู้ เออ ทำมาหากินไปซะแหละเนาะพี่น้องเนาะ
อ้ายเสียงทอง ให้อ้ายขาน้องนี่
เออ เออ
อ้ายเสียงทอง
<laughs> ยายย่างบ่ทันตาทองเด้อจ้าเด้อ พู้น
น้องนี่ไปบ่ได้
อี อีกแล้ว ปาด ตาทอง ปาด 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 ไปบัดนี้ ม่วน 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 ย่างแต่ในก้น ไป หาไปเรื่อยๆ เด้อเฒ่า มีโคกหมานบ่หมานไปซั่นเด้อเนาะ เออ เนาะ หม่องเขาเลี้ยงงัวนี่เอง ปูนมาอีก ซาเล้งมาจูดอันนี้ โอ้ หม่องนี้ ใช่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ หมาน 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 หมานเลยจ้า ดอกหนึ่ง <laughs> แล้ว มีแต่ดอกแหล่ปังปังปังเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็สิเก็บไปทางพี้แหละกับยายสวย ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้า เหลือตาเพิ่น เออ หมาน หมาน โอ้ย แนมบ่เห็น เป็นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอ้ย สวยพ้อบ่ พ้อไปเรื่อยๆ อยู่ไหนล่ะ ปูนตาทองเก็บอยู่นะ ตาทองเราว่าพ้อเรื่อยๆ อยู่ เออ ไป แตกสะกันไปทางใดบุบัดนี้ พี่น้อง หมาน หมาน
โอ้ ไปขึ้น
ฮะ เอา เฒ่ามาเก็บ มาเก็บ ปาด พี่น้อง มา มา เอา เก็บเอา เออ ยายสิเก็บ ตาทองก็เก็บหม่องหนึ่ง ยายก็เก็บหม่องหนึ่ง ดอง พ้อบ่ดอง ตี ไห้ กำลังงามๆ เนาะ
พี่น้อง มันหลายจักบ่
น้ำพี่น้อง เอ้ย นี่ นี่ น้ำ น้ำ เออ นี่ นี่ เก็บกล้องไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เปิด เปิดพี่น้อง เป็นเวิ้งๆ เลย อี หมานหมานรัวๆ ไปเลย นี่ ดอกขาวปนวนเลย มาแล้ว พ้ออยู่ติเฒ่า เออ หมานดีเนาะเจ้า เด้อ ยายบ่ได้ถ่ายหมดซุดอกดอกเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ เออ นี่พี่น้อง งามงามเลย กำลังออกงามๆ เลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย เออ เก็บนี่ยายเด้อ ดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่ นี่ นี่พี่น้อง น้อง เออ งามๆ เลย เห็นบ่ โอ้ย ย่านหัก หักหัว นั่น <laughs> นี่ หมาน หมาน ดอกขาวๆ ใหญ่ๆ งามๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง เอ้า ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮะ แม่นหยังเฒ่า ป๊าด ตาทอง เห็นบ่พี่น้องจ้ะ เออ ใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ นี่ยกออก
เก็บเด้อพี่น้องเด้อ
ป๊าด งามๆ เลยพี่น้อง เห็นบ่ หล่นกะต่า เออ นี่งามๆ พี่น้อง นี่ ฮะ ข่อยจุฮู้ติ ข่อยก็มาทางพี้ ลงหม่องกะต่า มาล่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว นี่จะดอกงามเลย หมานหมานอยู่เด้อจ้าเด้อ ตาทอง เออ ได้กะต่าหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิป มาหาเห็ด
ขมไว้เพียงเท่านี้ละพี่น้อง
ขมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ อุ้ย มื้อนี้รัวๆ ไปเลย ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ยายผู้ทุกคน
สวัสดีครับ
ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บๆ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า